สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่สิแกง แกงผักขี้เหล็ก นี่แหละผักขี้เหล็กฟันสิงโตพี่น้อง แกงฟันสิงโตยายสิลวก ลวกก่อน ลวกก่อน
Ja, bei ja, der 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 gut gewesen sein. Ja. Ja, ben war der schon dabei. Ja, gut.
อันนี้บักพริกแกงพี่ น้อง
Gut so. Ja, ja.
บ่มันบ่เผ็ดยายได้บดอันกระเทียม บด กระเทียมใส่อีก
Ja, ja. Gut. Hoppla.
ก็สิหลาย
Salut. <laughs> Ja.
บดกระเทียมใส่นำ
Hm? Ja, aber gut. Hä? Ich wäre das letzte Mal nicht gewesen. Ja, ja, ich bin nicht. Das ist für dich. Ja, aber ich will groß, aber nicht viel mehr. Ja, ja. Ja, ja. Hm.
ยายมักเผ็ดเผ็ด กระเทียม บักพริก
Hm.
แห้ง
Hm. Jo, jo, ja, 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 ja. Ja. Bah, ich guck mal für.
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง
Hm.
หอมชุยชุย
Hm.
หอมบ่พี่น้อง อืม
Ja, natürlich.
หอมชุยชุย
Ja, ja, ja. Ja. Hm.
หอมอะ
Hm, hm, hm. Ja, ja. Ja. Guck mal gut. Ja, ja, ja. Ja. Okay. Gut, hoppla. Salut.
พ่อใหญ่ก็กินนำยายเด้อพี่น้อง <laughs> บอกพ่อใหญ่หัดกินเผ็ดเผ็ดแหน่พี่น้อง พ่อใหญ่ แคมโกโก้ หอมบักพริกบ่พี่น้องหอมบ่ หอมกระเทียม กระเทียมบักพริก หอมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เฮ็ดข้นๆบ่เฮ็ดน้ำหลาย ลมโชยมาพาอุราวัน ลมพัด กระเทียมบักพริกแม่มันคือหอมแท้ <laughs> ฮะ หากว่าจูรันจวนนั้นมา หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บอย่าบอกใคร ว่าทันได้ซิมน่ะแซ่บแล้วแต่ว่ามันหอมคือแซ่บแหมพี่น้อง บ่แซ่บสิเฮ็ดจั่งใด อีแคมโกโก้นะคะแคมโกโก้ค่ะ แซ่บ ป้าแต่แซ่บแท้ แซ่บแซ่บ ปรุงรสตามใจเด้อพี่น้อง น้ำปลาน้ำตาลชูรสรสดีแล้วแต่ เนี่ยเห็นบ่ข้นๆ ฝรั่งชอบข้นๆแบบนี้แหละจ้า พ่อใหญ่กินนำยายทุกเมนูพี่น้อง รสดี อุ๊ยลืมเอาใส่หลาย เอ้า ว่าสิพรเผิดปิดซ้ำ น้ำตาลจ้า โอ้ยพี่น้องมันเป็นตาแซ่บแท้เฮ็ดข้นๆแกงมัสมั่นเนาะ เนี่ย แกงมัสมั่นก็สูตรเดียวกันเบิดเนี่ยล่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเอามันนั่นฝรั่งใส่ซื่อๆ <laughs> เดือดแล้วพี่น้องเดือดบบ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  ซิมก่อน ซิมก่อน อืม หอมมะพร้าวพี่น้อง หอมมะพร้าว หอมกะทิ หอมกะทิ แต่แซ่บพี่น้อง ปาดมามาจานเขามาเด้อพี่น้อง อร่อยมากนะคะ อร่อยค่ะ แกงฟันสิงโต เห็นบ่ผักอยู่ไสล่ะบัดนี้ มีแต่ตอนไก่ <laughs> แซ่บพี่น้อง ไก่แซ่บ เอาไก่แกง เอาไก่มาแซ่บหม้องขาโอ่งมันพี่น้องขาแอบๆมัน มันสินุ่มเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มๆ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ฟันสิงโต แซ่บจ้าแซ่บเบิ่งปาด ยายสิขอลาส่ำนี้นะจ้าพี่น้องเบิ่ง ตาแซ่บตาแซ่บ บ๊ายบายจ้า